สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TopViralThai เชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จัก Meteorite หรือว่าหินอุกกาบาตกันบ้างแล้วนะคะ อุกกาบาตคือ หินอวกาศที่ตกลงมาสู่พื้นผิวโลก ตอนที่อยู่ชั้นอวกาศนะคะ ก็จะเรียกว่าดาวเคราะห์น้อย หินอุกกาบาตที่มีขนาดใหญ่ คือ หินอวกาศที่ไม่ถูกเผาไหม้จนหมด ทำให้ตกลงมาบนพื้นผิวโลก และเกิดเป็นหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่ บางครั้งอาจทำลายพื้นผิวบริเวณรอบข้างได้ มีรายงานว่า หินอุกกาบาตที่ตกลงมาสู่พื้นโลกเนี่ยค่ะ ห้าหมื่น ตันต่อปีเลย เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะคะ มีหินอุกกาบาตหนักประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ กิโลกรัม ตกลงมาบนพื้นโลกนะคะ ทำให้โรงเรียนนารักประเทศอิหร่าน ถูกทำลายอย่างหนักเลยนะคะ มีหลายๆคนพยายามที่จะหาหินอุกกาบาตนะคะ เพราะว่าเป็นของหายากและราคาแพง อุกกาบาตบางชิ้นเนี่ยราคาแพงกว่าทองคำด้วยซ้ำ เพราะว่าสามารถนำมาทำอะไรได้หลายอย่าง มาดูกันว่าสิ่งของที่น่าสนใจที่ทำจากหินอุกกาบาตมีอะไรกันบ้าง เครื่องประดับที่ทำจากอุกกาบาตทำได้ทั้งจากสามประเภท คือ หินอุกกาบาตที่มีองค์ประกอบเป็นหิน หรือหินอุกกาบาตที่มีองค์ประกอบเป็นเหล็ก และหินอุกกาบาตที่มีองค์ประกอบเป็นหินอัญมณีผสมกับเหล็ก หินอุกกาบาตที่เป็นเหล็กนะคะ จะมีโครงสร้างแบบคริสตัลสวยงามมาก บางคนเนี่ยจะใช้กรดในการเจียระไนเพื่อให้เห็นโครงสร้างนั้นชัดขึ้น นอกจากนี้นะคะ ยังมีหินอุกกาบาตชนิดพิเศษที่ชื่อพาราไซต์จะมีองค์ประกอบของหินอัญมณีและเหล็กแทรกอยู่ในนั้นเป็นระยะ เราเรียกหินอัญมณีนั้นว่าเพอริดอต เพอริดอตนะคะ สามารถนำมาทำเป็นเครื่องประดับได้อย่างสวยงามมากๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังสามารถนำชิ้นส่วนของอุกกาบาตชิ้นนั้นๆ มาทำเป็นเครื่องประดับได้โดยตรง สวยงามเช่นกันนะคะ พระพุทธรูปทิเบต สลักจากหินอุกกาบาต สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า พระพุทธรูปที่กองทัพนาซี ยึดมาจากทิเบตเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด นั้น ถูกสร้างจากอุกกาบาต ที่ตกมายังโลก ผู้บัญชาการกองทัพของนาซี ได้นำกลุ่มเดินทางไปยังทิเบต ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เพื่อค้นหาแหล่งที่มาของชาวอารยัน ตามความเชื่อของฮิตเลอร์ ผู้นำนาซี เชื่อว่าเป็นชนเผ่าที่มีความสมบูรณ์แบบที่สุดในโลกเลยนะคะ และได้ค้นพบพระพุทธรูปดังกล่าว จากการตรวจสอบของนักโบราณคดีรุ่นปัจจุบัน พบว่าพระพุทธรูปถูกสลักจากหินอุกกาบาต โดยเป็นอุกกาบาตที่หายาก ประเภทที่เรียกว่าอาตาไซต์ ซึ่งประกอบด้วยเหล็กและนิกเกิลนะคะ ซึ่งนักโบราณคดีเนี่ยเชื่อว่าอุกกาบาตนี้ได้ตกในบริเวณมองโกเลียและไซบีเรีย ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ปีก่อนนะคะ อย่างไรก็ตามไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดว่าพระพุทธรูปดังกล่าวมาได้อย่างไร แต่พระพุทธรูปดังกล่าวมีรูป ลักษณะตามสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนา ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งนำโชคดี นักโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยชื่อดังท่านหนึ่ง กล่าวว่าการที่พระพุทธรูปดังกล่าวถูกสลักจากหินอุกกาบาต ย่อมหมายถึง พระพุทธรูปเป็นสิ่งที่ไม่อาจประเมินค่าได้เลยค่ะ กริชฝังทองคำในรัชสมัยของจักรพรรดิจาฮังกรีโมกุล ซึ่งหลอมมาจากอุกกาบาต เมื่ออุกกาบาตตกลงสู่พื้นโลก จักรพรรดิจาฮังกรี รับมันเป็นของขวัญจากพระเจ้า และได้ส่งให้หลอมเป็นดาบสองเล่ม และก็มีดสั้นค่ะ มันกลายเป็นดาบที่ดีและสวยงามมากๆค่ะ ชิ้นส่วน โลหะของอุกกาบาต ยังคงเป็นวัสดุที่นิยมในหมู่ของผู้ออกแบบและผลิตมีดนะคะ เนื่องจากว่ามีคุณค่าและความสวยงามมากๆ The Cabot Guns Big Bang Pistol ปืนกระบอกนี้นะคะ ทำมาจากหินอุกกาบาตค่ะ อาวุธปืนทั่วๆไปเนี่ย มักจะใช้เหล็กและนิกเกิลเป็นส่วนประกอบหลักในการผลิตนะคะ แต่ว่าปืนอุกกาบาตกระบอกนี้ทำจากอุกกาบาตทั้งด้าม รวมถึงกลไกต่างๆภายในด้วยนะคะ ซึ่งกระบวนการผลิตเนี่ยมีขั้นตอนที่ซับซ้อน พิถีพิถัน และมีคุณภาพมากๆ เริ่มต้นตั้งแต่การออกแบบ จำลองแบบ ทรี ดี นำอุกกาบาตไปเอ็กซเรย์ก่อนทำการตัดเชื่อมชิ้นส่วน และกระบวนการอื่นๆอีกมากมายนะคะ ด้วยวัสดุและขั้นตอนที่ไม่ธรรมดาแบบนี้ล่ะค่ะ ราคาขายของปืนกระบอกเนี้ยอยู่ที่ สี่จุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐกันเลยทีเดียว เอ ต้องรวยขนาดไหนถึงจะซื้อได้เนี่ย มีนาฬิกาหรูหลายเรือนหลายยี่ห้อนะคะ ที่ทำจากหินอุกกาบาต ยกตัวอย่างเช่น นาฬิกาเรือนนี้นะคะ ถูกสร้างขึ้นจากหินอุกกาบาตค่ะ และเป็นหินอุกกาบาตโบราณด้วย ที่ไม่ได้มีอยู่ในโลกนี้แล้ว ราคาของนาฬิกาเรือนนี้นะคะ ก็อยู่ที่ สี่ล้านหกแสน เหรียญสหรัฐนั่นเอง คิดเป็นราคาไทยก็น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทนั่นเองนะคะ